It was at this moment that he knew. He fucked up.
สวัสดีทุกท่าน ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันเกิดของนักแสดงสาวสุดสวยคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ชื่นชอบคนนี้มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือพี่ตูน ภัสร์ดารินทร์นั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ตูนครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ ก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่ตูนนะครับ มีความสุขและเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับและพี่ตูนเองเนี่ยก็เป็นดาราที่ผมชอบอีกคนหนึ่งเลยนะครับ อยากจะมีโอกาสเจอพี่ตูนมากๆเลยนะครับวันสักวันหนึ่งคงได้มีโอกาสได้มาเจอกันนะครับ ใครนะครับที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่ตูนเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปดูผลงานต่างๆของพี่ตูนเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ทุกๆเรื่องเลยนะครับที่พี่ตูนไปเล่นนะครับ แล้วก็ช่องทางต่างๆของพี่ตูนเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้พี่ตูนฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลพี่ตูนสุขสันต์วันเกิดนะ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดมาให้พี่ฟังนะครับน่าจะฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to พี่ตูน ภัสร์ดารินทร์ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ตูนครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้เจอพี่ตูนเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ และถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ทำงานวงการบันเทิงและได้มีโอกาสได้มาร่วมงานและเล่นละครกับพี่ตูนเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ และถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มียอดวิวสักประมาณ แปดร้อย วิว แล้วก็ยอดไลค์ แปดสิบ ไลค์ ผมจะทำคลิปคอนเทนต์ออกเดทและเป็นแฟนกับพี่ตูน ภัสร์ดารินทร์หนึ่งวันนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมแบบอยากจะลองทำมากๆเลยนะครับ ผมน่าจะพูดแบบนี้มาหลายคลิปแล้วนะครับว่าอยากจะลองทำคอนเทนต์ออกเดทศิลปินดารานักร้องนางแบบหนึ่งวันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็อยากจะลองดูนะครับ ย้ำนะครับว่าผมทำเป็นคอนเทนต์นะครับ
เทีย
และสาเหตุที่ผมชอบพี่ตูนเนี่ยนั่นก็เพราะว่าพี่ตูนเขาเนี่ยเขาน่ารักครับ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 
虜になってしまえばきっと。
Oh my God!
แบบเขาน่ารักมากๆเลยนะครับ เสียงก็น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เป็นดาราที่ผมแบบ
ตกหลุมรักเลยนะครับ
พี่ตูนครับอยากจะบอกว่าเป็นนักแสดงที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าเกิดผมได้เจอพี่ตูน ภัสร์ดารินทร์ตัวจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนแต๋วแตกแต๋วแตกจนแบบพูดไม่ออกเลยนะครับ ที่ได้เจอพี่ตูนสุดสวยแล้วก็น่ารักเนี่ยผมก็คงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับ ที่ได้เจอพี่ตูนตัวจริงๆนะครับผมก็คงแบบพูดไม่ออกเลยนะครับ ก็คงจะได้มีโอกาสได้มาเจอพี่ตูนแบบจริงๆจังๆนะครับคงได้พูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ ก็อยากจะเจอพี่ตูนมากๆเลยนะครับพี่ตูนครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ตูนครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปดูผลงานต่างๆ ของพี่ตูนเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ทุกเรื่องที่พี่ตูนไปเล่นนะครับ แล้วก็ช่องทางต่างๆ ของพี่ตูนเนี่ยก็ไปกดติดตามกันด้วยนะครับ รวมไปถึงของผมด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ตูนครับ
To you. Happy birthday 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 to you. Happy